หลังไม่เอามัน เนี่ยมีแต่อย่างเงี้ย
เอาไปทำแหนมอ่ะ
ใช่
ลองกองกันแล้วสามโลห้าสิบบาทสามโลห้าสิบบาทกันแล้
อร่อยมาก อ่ะโลฟ้ากิโลเดียว
ว หวาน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 กันแล้วสามโลหมดกันแล้วเนี่ยมาแล้วลูกค้าหมดแล้ว
ห้าสิบบาท หมดเลย
ลูกค้าหมดกันแล้วจะทำยังไงกันดีนะครับพ่อค้าแม่ค้า
เออมีแค่นี้ วันนี้มีน้อย
ลูกค้าหมดกันแล้ว
เธอเราเอามาล้มนะ
เอาหมูสับไปห้าสิบ
ลองกองหวานหวานสามกิโลห้าสิบบาทลองกองหวานหวานสามกิโลห้าสิบ
เธอเราเอามาล้มนะมาล้มได้นะเธอ
จะทำยังไงกันดีล่ะครับลูกค้าหมดกันแล้
เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะคนละเจ้าเจ้าเดียวกัน
ว
ใช่รวมกันไม่เป็นไรเดี๋ยว
ลองกองหวานหวานสามโลห้าสิบสามโลห้า
จอดที่เดียวกัน
หนึ่งร้อย
สิบแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อ
ในการจะพี่
เอาหัวหัวสันโลนึง
ลองกองลองกองสามกิโลห้าสิบบาทแล้วลองกองแล้วมาด้านนี้เลย ที่นอนปอกหมอนมุ้งด้านนี้เลย ลองกองหวานหวานสามกิโลห้าสิบบาทลองกองหวานหวานเอาไปสามโลห้าสิบบาท
เป็นไงดวงดีเลยล่ะ โอ้ ไม่รู้ว่ามัน เอาตังค์ได้เปล่า ไม่มีไม่มีเอาไส้ได้ป่ะ
หวานหวานสามโลห้าสิบบาทไปเลยนะครับลองกองหวานหวานนะครับสามกิโลห้าสิบบาทแล้วลองกองกันแล้วสามกิโลห้าสิบ จะซื้อที่นอนปอกหมอนมุ้งก็เดินมาด้านนี้เลยที่นอนปอกหมอนมุ้งอยู่ด้านนี้เลย ลองกองหวานหวานสามกิโลห้าสิบบาทลองกองหวานหวานสามกิโลห้าสิบ ลองกองหวานหวานสามกิโลห้าสิบบาทลองกองหวานหวานสามกิโลห้าสิบบาท ลองกองลองกองเอาไปสามกิโลห้าสิบบาทลองกองเอาไปสามโลห้าสิบบาท
เขาไข่ยังไง
ที่นอนปอกหมอนมุ้งก็อยู่ด้านนี้
เงยหน้าด้วย
กล่องไม่กี่ตังค์
เลย
เช็คไว้ห้อม
เดี๋ยวนะเตี้ยถ่ายนั้นก่อนเดี๋ยวเราไปดู
ลองกองสามโลห้าสิบ
ไอ้นั่นตรงนู้นก่อนเดี๋ยว
ลองกองเอาไปสามโลห้าสิบบาทลองกองเอาไปสามโลห้าสิบบาทลองกองหวานหวานแล้วสามโลห้าสิบ
ไข่ยังไงนะพ่อค้า
ลองกองหวานหวานแล้วลองกองหวานหวานแล้วสามกิโลห้าสิบ จะซื้อที่นอนปอกหมอนมุ้งก็เดินมาด้านนี้เลยที่นอนปอกหมอนมุ้ง ลองกองหวานหวานสามกิโลห้าสิบบาทลองกองหวานหวานสามโลห้าสิบ วันนี้ลองกองมาจะแล้วสามกิโลห้าสิบบาท ลองกองมากันแล้วสามโลห้าสิบบาท
อย่างเดียวนะคะ
ลองกองมากันแล้วสามโลห้าสิบบาท ไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อสถานการณ์จะพลิกล็อกไม่น่าเชื่อ โอ้ยดูนี้หยุดหยุดไปทำบุญก็ดีลูกดูนี้หยุดไปทำบุญก็ดี ป่านนี้ปู่ย่าตายายนั่งรอกายศาสตร์ลูกหลานแล้ว ที่นอนปอกหมอนมุ้งขอชุดเดียวขอชุดเดียว ลองกองหวานหวานสามโลห้าสิบบาทลองกองหวานหวานเอาไปสามโลห้าสิบเลย สามกิโลห้าสิบบาทลองกองหวานหวานสามโลห้าสิบ ลองกองหวานหวานลองกองหวานหวานสามกิโลห้าสิบสามโลห้าสิบ ลองกองลองกองลองกองเอาไปสามโลห้าสิบ ไปแล้วมันหมดแล้ว สามกิโลห้าสิบบาทลองกองสามโลห้าสิบ ลองกองลองกองลองกองสามโลห้าสิบ
เบอร์สองหมอวัดเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สอง
หมื่นไร้เม็ดเลย
เห็นบรรยากาศที่พวกเราบอกมือให้เบอร์สองแสนชื่นใจที่ท่านทักทายและส่งยิ้มมา เลือกหมอวัดคนนี้จะไปช่วยกัน ตุลาต้องไปกาขอแรงใจ เลือกเบอร์สองกาเบอร์สองทางเลือกใหม่ ต้นเสมอปลายฝากเอาไว้ นะเธอ ชาวจังหวัดกาญเลือกคนชำนาญน้องพี่เบอร์สองหมอวัดคนนี้เป็นคนดี
เวลา แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นเป็นวันเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี
เมื่อวันนี้เรา พูดในที่น้องออกมาแล้วเลยเจอบอกใครจะน้องออกว่าไปยี่สิบสามสิบลังบอก
ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้อง ออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงโหวตพร้อมเพรียงกัน
เดี๋ยวน้องยังไม่มามาเป็นร้อยลังก็ไก่มามึง
ยืนพลังกาย
เดี๋ยวน้องยังไม่ออกเอาก็ไก่มามึงมาเป็นร้อยลังเลย
เลือกคนพลังกายโหวตเลือกนายกหมอวัด